ริงป่ะ อันนี้ฝุ่นการเมืองหรือเปล่าฝุ่นการเมือง
ฝุ่นตลบเลยฮะ โดยเฉพาะแต่แถวป่ารอยต่อ
ใช่ไหมเมื่อวาน
ฮะ
คุณ ธรรมนัสบอกว่าวันนี้จบแล้วนี่
ครับ
ตอนเช้าจบแล้วนี่
เขาบอกเมื่อวานเขาบอกว่าจบแต่จบไปจบมาวันนี้มีแถลงการขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับดูเหมือนจะจบแต่แถลงการที่ออกมาวันนี้เนี่ยไม่ตรง
อ่า อ่า อ่า
กับการแถลงของคุณธรรมนัสเมื่อวานหรือแม้แต่ก็ไม่ตรงกับการออกมาให้ข่าวของบิ๊กป้อม
นะฮะ ผมว่า ผมว่าการวิเคราะห์ต้องแยกออกจากกันแล้วคุณธรรมนัสก็คืออีกกลุ่มหนึ่งส่วนบิ๊กป้อมก็คืออีกกลุ่มหนึ่งแล้วล่ะตอนนี้คือเราต้องแยก
ครับ อ่า ครับ
movement ของเขาออกจากกัน
อืม
มันคงไม่สามารถกลับไปเป็นแผ่นเดียวได้นะฮะแม้ว่าตัวแถลงการของ
ครับ
พลังประชารัฐในรอบนี้เนี่ยต้องการที่จะคงพูดง่ายๆคือ compromise ว่า
ครับ
เอาอย่างนี้ละกันก็ให้คง
อ่า
ตำแหน่งสี่ตำแหน่งและตัวบุคคลเหมือนเดิมนะเพื่อเป็นการ
ครับ อ่า
compromise น่าจะเป็นลักษณะของการแบ่ง สองสอง ก็คือเป็นสายของพลเอกประวิตรอ่าสองแล้วก็เป็นสายของคุณธรรมนัสสอง
อืม บิ๊กป้อมอ่า ครับ อืม
แต่ดูแล้ววันนี้คุณธรรมนัสที่ยื่นไปเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่สายนี้
อืม
อ่าก็แปลว่า ไม่น่าจะ
ครับ
ลงรอยกันแล้วล่ะทีนี้มันก็เป็นการโยนลูกนะครับกลับไปที่ตัวพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
นะว่าในฐานะแกนนำที่จะตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
จะเลือกคนกลุ่มไหนแต่ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัสแกมี
อืม ครับ
ก็เรียกว่าอะไรมีไพ่ลับอยู่ใบหนึ่ง
อ่า
ก็คือบอกว่านอกจากกลุ่มของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือลุงป้อมเขาบอกเหลือแค่สิบสี่เนี่ยนะ
ครับยี่สิบหก ผ่าของลุงป้อมเหลือสิบสี่ของคุณธรรมนัสยี่สิบหก
ใช่ รีบหกบอกจะเอาประชาธิปัตย์แถมเข้ามาด้วยยี่สิบห้า
อืม อ่าแล้วเมื่อวานมีหนีพรรคเล็กมาอีก
อ่า มีโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจการต่อรองชัดเจน
อ่า ครับ
ก็จะเข้ามาอยู่ในมือของกลุ่มของคุณธรรมนัสเนี่ยมากกว่า นอกจากนี้ถ้าเราดูประวัติ
ครับ
นะฮะความสัมพันธ์ที่มีระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับกลุ่มในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็
อืม
มีความสัมพันธ์กันยาวนานตั้งแต่ยุคไทยรักไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของคนที่อยากจะทำงานด้วย
ครับ อืม
มองกลุ่มของคุณธรรมนัส มองบิ๊กป้อมบิ๊กป๊อด
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งมองประชาธิปัตย์ก็ตามนะแต่ก็จะมีความรู้สึกว่าน่าจะทำงานกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย
ครับ อืม
ได้ได้ดีกว่า
สะดวกใจกว่า
สะดวกใจกว่าครับผมน่าจะพูดคุยกันเปิดใจกันได้ง่ายกว่า
อ่าเหมือน อ่าเหมือนเป็นพื้นเพเคยทำงานมาร่วมเคยร่วมงานกันมา
ใช่ครับเคยอยู่พรรคเดียวกัน
อ่าเคยเป็นคนที่คุยภาษาเดียวกัน
อ่า ใช่ครับ
ถ้ามาเปรียบเทียบกับพลเอกประวิตรมาเปรียบเทียบกับคุณเดชอิศก็ดีคุณเฉลิมชัยก็ดี
โอ้โห
ดูเหมือนว่าคุยกันคนละภาษา
เดี๋ยวนะ คือมันก็กลืนเลือดเหมือนกันนะพลเอกประวิตรก็ต้องยอมรับว่ารัฐประหาร
ครับ ครับ
เขามีมีเอี่ยวด้วยแหละแม้แกบอกแกจะไม่เกี่ยวเนี่ยนะแกเข้ามาช่วยเฉยๆเนี่ย
อ่า ครับ อืม
แต่โอ้โหวิวาทะก่อโต๊ะเนี่ย
ครับ
มัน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 มีผลกระทบอยู่
คุณทักษิณบอกว่าเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะเข้าใจว่าเออแกเป็นผบสสมั้งใช่ไหมในในยุคที่
เออ ครับ อืม ในยุคที่คุณทักษิณอืม
เกิดรัฐประหารพอดีกับสองในกรณีของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ไม่เบื่อไม่เมา
อ่า
กันมาตั้งแต่การเลือกตั้งปีสี่สี่อะนะฮะจนหลายคนบอกว่าจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็จะมาจากพรรคประชาธิปัตย์แต่หลายคนก็มองว่า
อืม
อ่ะถ้าเปิดใจกว้าง diffuse ความขัดแย้ง
ครับ
อ่ะถือว่ามองไปข้างหน้าแล้วกัน
อืม
ก็ให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้เพราะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างย่ำแย่
อืม
ก็อาจจะเป็นคอม p r o m i s e ที่รับได้อ่าแต่ต้องดูว่า
ครับ
voter ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
จะมีเสียงกลับไปยังไง
อ่า ให้อาจารย์เปรียบเทียบว่าใครต้องการใครมากกว่า ระหว่างเพื่อไทยต้องการประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมทีม กับประชาธิปัตย์ต้องการเพื่อไทยให้เขาเห็นชอบรับตัวเองเข้าไปร่วมทีม
ผมผมคิดว่าประชาธิปัตย์ก็ต้องการแหละผมคิดว่าพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็ถามว่าถ้าคุณธรรมนัสมายี่สิบหกพรรคเล็กมาอีกห้าก็สามสิบเอ็ด
ครับ
เดิมเนี่ยพลังประชารัฐมันสี่สิบ
ครับ
มันไม่เปลี่ยนสัดส่วนจนทำให้อ่าเขาเรียกว่า
อืม
<coughs> ตัว coalition
ครับ
หรือตัวรัฐบาลเนี่ยอ่อนแอ
สัดส่วนของอืม
มากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ทำให้แบบหายไปต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบอ่า
หายไปสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันไม่ได้หายไปขนาดนั้น
อืม ครับ เพราะถ้าดู
ใช่ไหมฮะ
สามร้อยสิบสี่ เสียง ถ้าหายไป เก้า มันก็จะเหลือก็ยังเกินยัง
ก็ก็ยังรับได้ใช่ครับก็ยังเกินสามร้อยอยู่นะแล้วก็อาจจะมีโอกาสเนี่ยไทยสร้างไทยโดนขับแล้วหนึ่ง
สามร้อยอยู่ อืม ครับ อ่า
เดี๋ยวที่เหลือมาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ทีนี้ก็ต้องรอดูแต่ว่าพรรคสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนี่คือโอกาส
ครับ
เพราะว่าจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าจากพรรคเกินร้อยจากพรรคที่แข่งขันเป็นแกนนำรัฐบาลมาสู่พรรค
ครับ
เอาเงี้ยเหลือยี่สิบห้าเนี่ย
ครับ
มันมันค่อนข้างจะ critical
อืม
และสำหรับคนที่ทำงานการเมืองโดยเฉพาะสายที่มาณตอนนี้
ครับ
ซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอ่อโทษแกนนำของประชาธิปัตย์เนี่ย
รุ่นใหม่ ชุดใหม่อ่า
ก็จะเป็นสสในพื้นที่พอสมควร
อืม ครับ
มีคุณเดชอิศเนี่ยใช่ไหมฮะก็มีความสำคัญ
อ่า ครับ
คุณเฉลิมชัยเนี่ยก็เป็นคนที่พูดตรงๆก๊วนของตัวเองเนี่ยมีคะแนนมากที่สุด
อืม ครับ
คือมีที่นั่งมากที่สุดอย่างเงี้ย
อืม
นะสำหรับเขาเขามีความรู้สึกว่าการเข้าสู่อำนาจเนี่ย
ครับ
ตรงนี้มันสามารถที่จะประคองให้พรรคประชาธิปัตย์ยังคงมีอนาคตได้แต่ถ้าอยู่เป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม ครับ
ในขณะที่ความโดดเด่นของพรรคประชาชนหรือว่าพรรคก้าวไกลเก่ามันโดดเด่นมากเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ที่
อืม
บางคนยังบอกว่าเป็น ฝ่ายค้านชั้นเยี่ยมเนี่ย
ครับ
ก็จะลดน้อยลงไปอีกเพราะฉะนั้นอำนาจก็ไม่มี
ครับ
การเป็นฝ่ายค้านที่เคยขึ้นชื่อก็อ่อนกำลังลงไป
เมื่อก่อนบอกว่าคมกริบ
มันก็จะเกิดผลกระทบอย่างที่เขามีความรู้สึกว่ารอบหน้าต่ำสิบหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาเพราะผลดีต่างๆที่มีก็คือตัวงบประมาณ
ครับ
อย่างน้อยก็มีตำแหน่งใช่ไหมครับอย่างน้อยยังสร้างผลงาน
อืม ครับ
ให้ประชาชนให้ประชาธิปัตย์บางส่วนเนี่ยกลับมาได้และที่น่าสนใจเคยมีรุ่นพี่ผม
ครับ
อาจารย์พิษเราเนี่ยแหละรัฐศาสตร์จุฬาที่วิเคราะห์ไว้ก็คือว่าประชาธิปัตย์ยังไงก็ต้องดิ้นเพราะว่าสำหรับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติคือพูดง่ายๆมันเป็นพรรคเฉพาะกิจ
อ่า ครับ
ในทางการเมืองสำหรับกลุ่มฝ่ายขวาในการเลือกตั้งหรือว่าเป็นฐานใช่ไหมที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์มาตลอดสี่ปีของการเป็นรัฐบาล
อ่า ครับ อ่าตั้งแต่หลังรัฐประหาร อืม
เดี๋ยวพรรคมันจะแห้ง
ครับ
เพราะมันไม่มีแกนนะคนเลือกรวมไทยสร้างชาติอาจจะเลือกเพราะลุงตู่
อ่า ครับ อ่า
คนเลือกพลังประชารัฐอาจจะเลือกเพราะบิ๊กป้อม
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าสองคนนี้หมดอำนาจหรือว่าเลือกที่จะไม่อยู่ในอำนาจเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้สองพรรคเนี่ยอ่อนกำลังลงไปยังไม่นับการสนับสนุนของกลุ่มทุนต่างๆด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็จะกลายเป็นพรรคที่มีโอกาส
กวาดเสียงของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ที่จะรวมเอา conservative กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
อืม
แต่ทีนี้พรรคเพื่อไทยต้องผมคิดว่าคิดดีๆอะแต่ในอีกด้านหนึ่งอ่ะมันมันมันก็ตะขิดตะขวงใจเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
แบบสู้กันมาตั้งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วก็มาร่วมกันในลักษณะแบบนี้มันได้ไหมในความรู้สึกของ
อืม
voter
ครับ
แต่ว่าความจำเป็นทางการเมืองสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เอง หรือความจำเป็นสำหรับพรรคเพื่อไทยที่มีความรู้สึกว่ามันต้องก้าวข้ามความขัดแย้งตลอด ยี่สิบ ปีไปสู่
อืม
การที่คุณจะต้องสร้าง coalition ใหม่
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ ต่อสู้อะนะฮะกับอีกข้างหนึ่งซึ่งมีความเข้มแข็งอย่างมากก็คือพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการดึงคนมาจับมือกันแน่นๆ
ครับ
บอกว่าแม้ในความเป็นพรรคเดียวเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยแต่ในแง่ของการเป็น coalition
อืม
เหมือนอัมโนในมาเลเซียอะไรทำนองเนี้ย
ครับ อา
อาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในทางการเมืองในสามปีข้างหน้าก็เป็นไปได้นะอันนี้อันนี้เราก็มองกันตามเนื้อผ้าไป
อืม ครับ คือหลายคนมองว่าจับไม่จับเนี่ย จริงๆมันต้องคิดไปถึงเกมของการเลือกตั้งอีก สาม ปีข้างหน้า
ใช่ครับ
แต่จริงๆผมมองว่าอีกจุดหนึ่งมันก็ต้องดูว่าหน้าตาของครม.
จะออกมาเป็นยังไง
ที่ออกมา เพราะว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยเป็นเกมวัดฝีมือของเพื่อไทย
นะ
เพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะได้กลับมาเป็นพรรคที่แบบเกิน
อ่าฮะ ครับ
สองร้อย เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่าเนี่ย
อืม
อยู่ในช่วงเวลา สาม ปีที่เหลือในช่วงเวลานี้
ใช่ก็ต้องดูผลงานตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นงานหนักของคุณแพทองธารแหละในการที่จะผลักดันให้ใครก็ตามที่เข้ามาร่วมอยู่ในครม.สามารถผลักดันนโยบาย
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะของพรรคเพื่อไทยนะแต่ว่า
อาเป็นนโยบายของรัฐบาล
เป็นนโยบายของรัฐบาลในภาพรวมอ่ะเพราะว่าตัวนั้นมันจะช่วยส่ง
ครับ
ใช่ไหมครับให้ให้ให้ตัวพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมีจุดยืนที่ดูน่าสนใจมากขึ้น
ครับ
ว่ายังคงยืนยันว่าเรื่องเศรษฐกิจยังมีความโดดเด่น
อืม
เรื่องของอ่าการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาที่เขาชอบบอกว่าทำเป็นอ่ะ
ครับ
มันทำได้อยู่ตรงนี้ก็จะทำให้ เสถียรภาพใช่ไหมครับแล้วก็ความนิยม
อืม ครับ
ในกลุ่มประชาชนเนี่ยอาจจะกลับมาได้เหมือนกัน
อืม นั้นเท่ากับว่าณวันนี้ต้องรีบฟอร์มทีมครม.ให้เร็วที่สุดเพื่อให้เราสามารถเดินหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชนสามารถขับเคลื่อนประเด็นด้านเศรษฐกิจที่หลายคนยังกังวล
ใช่ ครูเชียลมากอันนี้ครูเชียลมากเพราะว่ารอไปอีกสัก
อืม
ปีหนึ่งนี้คงจะไม่ได้แล้ว
อืม
ผมคิดว่ายี่ห้อของคุณทักษิณเองถ้าเราย้อนกลับไปดูไทยรักไทยหรือว่าเราจะดู
ครับ
พรรคพลังประชาชนหรือเพื่อไทยก็แล้วแต่เนี่ยในยุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยความโดดเด่นก็คือความสามารถในการที่จะ
ครับ บริหารเศรษฐกิจ
เขาเรียกว่าผลักนโยบายเรือธง
อืม
ให้ให้มันขยับไปได้
อ่า
นะครับอย่างน้อยในปีแรกเนี่ยต้องเสร็จนโยบายสอง
ครับ
หนึ่งถึงสองนโยบายเพื่อให้มันมีโมเมนตัม
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่า
ครับ
พอเขาเข้ามา จี ดี พี มันโต
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาจะต้อง แสดงฝีมือตรงนี้ให้ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขันน็อตครม.การขันน็อตเอาละผมว่ารัฐมนตรีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการขันน็อตของบรรดาที่ปรึกษา
อืม
ที่อยู่แวดล้อมเนี่ย
ครับ
นะครับจะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนให้คุณอิงเนี่ย
อืม
ตัดสินใจ นะฮะและสามารถที่จะ
ครับ
squeeze ให้งานของตัวของครม.เนี่ย
อืม
ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดให้ได้
ครับ
โมเมนตัมกำลังมา
อืม
ในแง่ของมุมบวกในแง่เศรษฐกิจถ้าสหรัฐลดดอกเบี้ย
ครับ
การท่องเที่ยวนะครับ <coughs> ต้นนะฮะการส่งออก
ครับ อืม
เม็ดเงินการลงทุนปีใหม่พวกนี้มันจะเป็นแรงส่งถ้ามีดิจิตอลวอลเล็ตเข้าไปด้วยเนี่ยตัวนี้มันอาจจะเปลี่ยน
ครับ อืม ครับ
บรรยากาศนะครับได้ระดับหนึ่งส่วนส่วนปัญหาอื่นเนี่ยก็ต้องเข้าไปแก้
อืม ครับ
นะฮะอย่างเรื่องน้ำท่วมที่กำลังจะมา
ใช่
อ่าเรื่องเกี่ยวกับสินค้าจีนทุ่มตลาด
อืม
มันมีหลากหลายปัญหาซึ่งมันรออยู่เต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ
เห็นปัญหานี้ก็เหนื่อยแล้วนะอาจารย์
ใช่ก็คืองานที่เป็นรูทีนที่ต้องแก้กับงานที่เป็นนโยบายที่ต้องเดินหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าผมคิดว่าจนถึงปลายปีนี้สามารถทำได้ให้เห็นผลงานเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะส่งผลบวกทำให้สถานการณ์ในปีหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากด้วย
อืม
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมก็คาดหวังไว้นะว่าเขาจะใช้โอกาสเนี่ยในการเอาโมเมนตัมเนี้ยผลัก
ครับ อืม ครับ
เดินไปข้างหน้าครับ
แต่เท่ากับว่าในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ดีเราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเนาะ และยิ่งพอแม้ว่าคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งไป แต่จะเห็นว่าเราสามารถปิดเกมเร็ว
ครับ อ่ะ
ภายในวันสองวันปุ๊บมีการโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อย
ครับ
แล้วหลังจากโปรดเกล้าเปิดมาวันทำการตลาดหุ้นเนี่ยขานรับอย่างดีบวกมาโอ้โหยิ้มกันเป็นแถวชาวดอยเนี่ยหายลงดอยกันแบบ
บุกเลย ครับผม
เป็นแถวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นประเด็นต่อไปเท่ากับว่ามันต้องรีบจับฟอร์มทีมครม.ให้เร็วบางคนบอกว่า
<laughs> ครับ ใช่และเศรษ
วันสองวันนี้น่าจะเห็นชัด
และเศรษฐกิจต้องต้องต้องเป๊ะต้องชัดมี direction ที่ชัดเจน
อืม ครับ
นโยบายเรือธงต้องเอาให้เคลียร์นะครับว่าว่าจะทำอย่างไรต่อไปเราจะเห็นเลยนะครับว่าเอกชนขานรับไม่พอในทิศทางที่เป็นบวกเนี่ยมีข้อเสนอแนะหลายอย่าง
อืม ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ถ้ารัฐบาลใส่ใจหยิบเรื่องพวกนี้มาขยับมากขึ้น
อืม ครับ
นะฮะตรงนี้มันก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นบวกกับแรงส่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสี่ของปีนี้และต้นนะครับไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืม ครับ อา นะฮะ
นะแต่คุณเศรษฐาเนี่ยต้องต้องต้องทิ้งท้ายไว้ว่า
ครับ
แกทำเรื่องของการดึงเม็ดเงินการลงทุนได้ตัวเลขที่สูงมาก
ครับ ไปเจรจาไปชักชวนคนนู้นคนนี้มาตัดสินใจลงทุน
นะฮะ ใช่ครับแล้วถ้ามันต่อเนื่องคุณอุ๊งอิ๊งยังคงรักษาโมเมนตัมในเรื่องนี้อยู่
อืม
เม็ดเงินยังคงเข้ามา
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือไป
ครับ
convince ให้คนที่อาจจะขอ บี โอ ไอ แต่แบบเอ๊ะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขอหยุดไว้แป๊บนึงได้ไหม
เอ๊ะ ชะงักอยู่อา
อ่าเพราะว่า บี โอ ไอ มันตัว license มันถือได้สามปีก่อนลงทุนจริง
ครับ
รอได้อย่างเงี้ยอ่ะไม่ต้องรอรีบเข้ามาดำเนินการต่อนะครับแล้วก็ดึงนักลงทุนใหม่ๆเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับทำให้โมเมนตัมที่คุณเศรษฐาทำทิ้งไว้เนี่ยมันไปต่อได้เพราะเราเป็นประเทศที่ต้องการการลงทุนจากต่างประเทศเพราะรายได้เรามาจากการส่งออก
อืม ครับ อืม อืม ครับ
และการส่งออกส่วนใหญ่ของเราก็มาจากประเทศที่เป็น F บริษัทที่เป็น เอฟ ดี ไอ
ใช่
ที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราอยู่ดี
ลงทุนทางตรง
ใช่ครับ
อืม นะฮะ แต่ว่าเท่ากับว่าตัวนโยบายตัวครม.นโยบายด้านเศรษฐกิจสำคัญนโยบายเศรษฐกิจมันก็จะมาจากครม.หรือว่ารัฐมนตรีที่เข้ามาบริหารทีมเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับผม
หลายคนก็จับตาว่าเอ๊ะคุณพิชัยจะไปต่อ หรือไม่อืม
อ่านะผมคิดว่าแกยังไม่ไม่มีเสียงอะไรออกมาเลยนะ
อ่า
แค่ข่าวในช่วงแรกลือว่าแกไม่รับตำแหน่ง
ดูเงียบๆอ่า
ใช่ไหมมาพร้อมกับคุณมา
คือบางคนก็บอกคุณพิชัยคุณเศรษฐาชวนมาอ่ามาเพราะเกรงใจอะไรอย่างงี้อืม
อ่า นะแต่ว่าแกก็โอเคนะผมคิดว่าก็ใช้ได้อยู่
อืม
นะครับแต่ว่าต้องดูว่าตัวรัฐมนตรีกระทรวงการช่วยการคลังอีกสองท่านหรือจะมีท่านที่สามเข้ามา
ครับ อ่า
หรือว่าคนที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอ่ะ
ครับ
จะเข้าขา
อืม
นะครับมองเขาเรียกว่าเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่
อ่าเพราะมันต้องทำงานรับลูกกันระหว่างนโยบายด้านการคลังกับนโยบายของพาณิชย์ที่ไปเจรจาก็ดีหรือว่าเรื่องของ
นะครับ มันต้องทำงานรับลูกกัน ใช่ครับ ใช่ครับ
ภาค
ก็ขึ้นอยู่กับคุณ
การค้าขายในประเทศ
คุณพิชิตแหละ
ครับ
นะครับว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วยังจะเดินหน้าต่อไหมหรือว่า
อืม
พอแค่นี้ก่อนเพราะจริงๆท่านก็เป็นคนที่กว้างขวางมากนะใน
อืม
ในภาคเอกชนก็สามารถที่จะกลับไปที่ภาคเอกชนได้ไม่ยากเท่าไหร่
ครับ อืมแต่ว่าอย่างน้อยๆคุณจุลพันธ์คุณเผ่าภูมิที่นั่งช่วยเดิมเนี่ย
ก็จะยังอยู่
ก็ยังอยู่แน่ๆ
ครับผมแต่ไม่แน่คุณจุลพันธ์อาจจะมีขยับเห็นมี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 เสียงเหมือนกัน
นะฮะ อ๋อ ฮะ
มีทั้งคุณจุลพันธ์ขยับมาเป็นรัฐมนตรีเอง
ครับ
หรือคุณจุลพันธ์ขยับไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคือคือมีหลายกระแสมากอันนี้ต้องรอดูว่า
อืม
ความชัดเจนจะเป็นยังไงนะฮะแต่เข้าใจว่า
ฮะ
key person ที่ขับเคลื่อนเรื่อง
ครับ
Digital Wallet เนี่ยก็คุณเผ่าภูมิ
ครับ
ก็อาจจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อน
อ่า
นะครับประเด็นนี้ต่อไป
พอพูดถึงสองชื่อนี้ผมพยายามจะโยงมาถึงนโยบายตรงนี้เพราะว่าตั้งจริงๆต้องยอมรับว่าตั้งแต่วันที่คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งคำถามแรกที่คนถามคือ
ครับ ครับ โอ้โห
หนึ่งหมื่น เอาไงหนึ่งหมื่นจะเดินต่อหรือเปล่า
เอาไงเออก็จากเดิมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะกรณีของคุณเศรษฐาเนี่ยขอโทษนะครับมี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 สิ่งหนึ่งซึ่งออกมาชัดเจนก็คือว่ามันกลายเป็น
ครับ ครับ
prerequisite ว่าเงินหมื่นคนจะเอาอะ เงินเงินหมื่นคนอยากได้
อ่า ครับ
นะครับแต่ก่อนที่คุณเศรษฐาจะถูกตัดสินเนี่ยเรามีข่าวของอาจารย์วิษณุออกมาพูดถึงปัญหาในรายละเอียดบางอย่าง
ครับบอกว่าจะต้องเคลียร์ในข้อกฎหมายเดี๋ยวต้องตอบข้อสงสัยในข้อคำถาม
นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันสะท้อนออกมาในการให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับของคุณทักษิณในกรณีที่ว่า
ครับ
เอ่อเอ๊ะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไหมซึ่งแกก็พูดถึงข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับ
อืม ครับแกพูดถึงสามเรื่องสามประเด็นด้วยกันใช่ไหม
อ่า ข่าวแรกก็คือจะจ่ายเป็นเงินสดไหม
อ่า
อ่า
ครับ
คือหนึ่งแกบอกกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องกระตุ้นอยู่แล้วอันนี้คือความจำเป็นของ Digital Wallet สองแกอยากให้
อ่า ครับ
Digital Wallet เนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นเทคโนโลยีใหม่และเป็นเครื่องมือที่จะเชื่อม
เทคโนโลยีใหม่ อืม ครับ
ระหว่างรัฐบาลกับประชาชนได้ถูกไหมครับอันนี้คือ
อืม
ภาพหลักๆแต่แกบอกว่าอันแรกก็สำคัญที่สุด
ครับ รอไม่ได้
รอไม่ได้แต่มันมีคนเสนอว่าถ้ายังคงขยับไปตรงนี้มันจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย
อ่า ครับ
มันอาจจะมีประเด็นมีคนตั้งคำถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับว่า ถ้า Digital Wallet มันเหมือนเงิน
ครับ
ทำไมต้องหมุนสองรอบ เออมันผิดกฎหมายพรบการเงินไหมเงินก็คือเงินมันควรจะเดินเข้าไปในแบงก์แล้วแลกได้
อืม อืม ครับ
ทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยกลายมาเป็นดีเบตว่างั้นก็ต้องอาจจะต้องจ่ายเป็นเงินสดแต่คุณทักษิณก็บอกว่าเงินสดมันดี
ครับ อืม
มันลงไปเร็ว
ครับ
นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเป้าหมายต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอยากให้เงินมันหมุนหลายรอบ
ครับ
ไอ้สิ่งนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ชุดใหม่ทีมใหม่ต้องเข้ามาดีเบตเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับว่า
อืม
เออเป้าหมายจริงๆเราต้องการที่จะทำอะไร
ครับ
นะครับและจะขยับประมาณไปในทิศทางไหนนะ
อืม
ยังคงจะเป็นแบบเดิมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบอื่นๆแต่วันนี้ก็มีข่าวออกมาอีกเรื่องกรณีดิจิทัลวอลเล็ตเนาะ
ครับ อ่า เหมือนว่าจะชัดแล้วนะอาจารย์เขาบอกว่า
ก็ ก็บอกว่าตัวงบปีหกเจ็ดเนี่ย
อ่า
จะแสนสองหมื่นสองพันล้านเนี่ยจะรีบจ่ายไปก่อน
แสนสองหมื่นกว่าล้านอืม ครับ
นะฮะโดยจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนะครับซึ่ง
เปราะบาง อืม
ถือเขาเรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะคือผมมีความรู้สึกว่าความตั้งใจของไอ้ตัว
อืม
Digital Wallet ที่มันต้องการที่จะแจกทุกคนมันมีผลบวกอยู่ก็คือการที่ทุกคนซื้อของทุกคนคือผมใช้เงินคุณแจ็คคุณแจ็คใช้เงินน้องเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
น้องคนนี้ไปซื้อของคนอื่นคือทุกคนมีเงิน
อ่า
ในมือเหมือนกันหมดและจับจ่ายใช้สอยระหว่างกัน
ครับ
อ่ะเพราะว่าไอ้วิธีการในการแจกแต่ละกลุ่มในห้วงเวลาที่มันไม่ตรงกันเนี่ยอย่างยุคลุงตู่ก็จะมีคนละครึ่งมีบัตรสวัสดิการซึ่งมันแจกไม่ตรงกันเราจะเห็นเลยว่าผลกระทบในทางบวกในทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
โมเมนตัมมันน้อยมาก
อ่า
มันใช้แล้วหายไป
เหมือนเราคาดหวังพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
เออ ใช
แต่เรากลายเป็นจะหมุนพายุกลายเป็นไปเปิดพัดลมเบอร์หนึ่ง
่ ใช่ฮะ
แล้วก็ปิดแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาเปิดเบอร์หนึ่งใหม่อีกรอบปิดแล้วเปิดใหม่อีกรอบ
ใช่เพราะว่า แน่นอนคนคนจนเนี่ยคนเปราะบางได้รับไปเนี่ยนี่คือมูลค่าของตัวเม็ดเงินที่ถูกใช้เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเปิดประโยชน์สูงที่สุดถ้าในแง่เราดู utility นะเพราะคนจนเขาเงินน้อยอ่ะ
ครับ อ่าการได้มาต้องรีบใช้อืม
เงินหมื่น ใช่เงินหมื่นนี้มันอาจจะเท่ากับรายได้ สามสี่เดือนห้าเดือนอย่างนี้เลยก็ได้อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเยอะแต่ในในอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องเชื่อม
เผลอๆทั้งเดือนอ่าใช่ ครับ
กับ การที่ก็ต้องกระจายเม็ดเงินตรงนี้ให้กับคนกลุ่มอื่นๆในสังคมด้วย
อืม
เพื่อที่จะมาจับจ่ายใช้สอยร่วมกัน
อ่า
เช่นถ้าในจังหวัดนี้นะครับเดิมตัดสินใจว่า
ครับ
จะแจกคนหนึ่งร้อยคนแต่วันนี้มาบอกแค่แจกคนเปราะบางยี่สิบคน
ครับ เปราะบาง อืม
โมเมนตัมของยี่สิบคนที่ใช้เงินตัวนี้เป็นประโยชน์กับยี่สิบคนแน่แต่อีกแปดสิบคนเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมาก
อืม
ใช่ไหมฮะและบางทีอีกแปดสิบที่เหลือเนี่ยก็อาจจะพูดง่ายก็คือว่าไม่มีศักยภาพมากพอที่จะไปสนับสนุน
ครับ อ่า อืม
ยี่สิบคนนี้
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเขาอาจจะไม่ได้แค่ใช้แต่เขาอาจจะไปลงทุนปลูกอะไรสักอย่างเอาอะไรมาขายสักอย่างอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อ่า ครับ อืม
คืออีกมุมหนึ่งของ Digital Wallet มันคือเป็นต้นทุนสำหรับการลงทุนสำหรับบางคนด้วยในเวลาเดียวกัน
ใช่เพราะเม็ดเงินมันเยอะ
มันก็จะหายไปใช่นะครับหรือจะมาบอกว่ามีความชัดเจนว่าตุ้มแรกเนื่องจากอ่ะมีข้อจำกัดว่างบมันงบหกเจ็ดอ่ะ
อ่า ครับอ่าก็มีอยู่แสนสองอ่ะ
ต้องรีบใช้ก่อน
อ่า
อ่ะแต่ว่ารีบออกไปเลยสามสิบกันยาแล้วหนึ่งตุลาก็เอาที่เหลือเนี่ยที่อยู่ในงบปีหกแปดผลักออกไปไหม
อ่า ครับ
อ่ะมันจะได้
อ่ามันก็จะได้รับลูกกัน
อ่าหรือเปล่าอ่ะผมก็ต้องรอดู
อืม อ่า
รอดูว่าผลตัวนี้ออกมาเป็นยังไงแต่ต้องยอมรับว่าเป้าหมายคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
เป้าหมายคือต้องการให้เงินมันหมุนหลายรอบด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะทำให้มูลค่า
อืม
ของตัวเงินที่อัดฉีดลงไปจากห้าแสนล้านอย่างน้อยมั่นใจได้ว่ามันหมุนไปเป็นหนึ่งล้านล้าน
ครับ
ถ้าคนได้เงินสดผมกลัวมากเลยว่าคนจะเก็บ พอคนเก็บเนี่ยไอเนี่ยมันจะเป็นปัญหา
คนเก็บผมยังไม่กลัวเท่าไหร่ ไอ้คนเก็บยังยังระดับหนึ่งแต่คนเอาไปใช้หนี้มันหาย
อ่ามันหาย
กับคนไปซื้อสินค้าจากประเทศอื่นที่
นะ นั่นแหละ
ทำราคามาต่ำมาทุ่มราคามาทุ่มตลาดเรา
จากประเทศจีนอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัว
แทนที่เราบอกว่าถ้าเกิดเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเราสามารถเลือกได้ว่าสิ่งสินค้าที่คุณจะซื้อคืออะไรแล้วมัน
เราไม่อยากให้เกิด เราเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขได้ เช่นคุณไปยิงบุหรี่อย่างเงี้ยไม่ได้ยิงเหล้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าก็ไม่ได้เลือกไม่ได้อ่าแต่พอเป็นเงินสดเนี่ยโอเคออมก็ส่วนหนึ่งออมก็ยังดีนะยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกแต่ว่าพอใช้หนี้มันหายไปในระบบเลยมันไม่ได้เกิดการหมุนมันไม่ได้เกิดการซื้อสินค้าต่อ
ครับผม ก็ยังดี นะ ครับ หมุนหมุนเวียนเท่าไหร่ใช่ครับและดอกเบี้ยมันมหาโหดขนาดนี้เนี่ยมันมันยิ่งไม่ก่อให้เกิดผลบวกในทางเศรษฐกิจมากเท่าที่ควรนะฮะ
เนี่ย ใช่ ใช่ อืม
คือความตั้งใจของเขาก็คือว่าเงินก้อนนี้ให้เอาไว้ใช้แต่เงินเดิมที่มีเนี่ยคุณก็เอาไปใช้หนี้ทำอะไรของคุณได้อ่า
ครับ อ่า อ่าอยากใช้หนี้คุณก็ใช้ตรงนั้นไปอ่า
นะก็ยังก็ยังคาดหวังครับว่ามันยังจะออกมาในลักษณะที่จ่ายเป็นพายุหมุน
อืม
นะครับและจะทำยังไงให้กระตุ้นให้มั่นใจได้ว่าเงินมันหมุนหลายๆรอบนะครับเข้าบวกกับแรงส่งใน
อืม
factor อื่นที่เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าจะทำให้เศรษฐกิจมีความมั่นใจในการเติบโต
อืม ครับ อืม
บ้านเราผมไม่เชื่อว่าเรากำลังหดตัวแบบตายแห้งตายอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ
ประเด็นคือถ้าเราไปดูตัวเงินฝากเนี่ยเงินฝากเรามีพอๆกับ จี ดี พี นะ
ครับ
คนมีเงินที่ไปเก็บอะมี
ใช่
แต่เขาไม่ลงทุน
อา
ตัวเนี้ยนะฮะคุณจะจะชักจูงยังไง
ครับ
นะครับให้เขามีความรู้สึกว่าผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนในเศรษฐกิจเนี่ยมันมั่นใจมากกว่า
ครับ อืม
ทีนี้มันก็จะเกิดจากความมั่นใจในในการใช้จ่ายเงินของคน
อา
ตัวนี้มันจะเป็นแรงส่งทางจิตวิทยาเหมือนตอนปี สี่สิบสี่
ครับ
ปี สี่สิบ ถึง สี่สิบสี่ เนี่ยปัญหาที่เศรษฐกิจไม่โตเพราะ
ครับ
ปัญหาคือคนไม่กล้าแบงค์ไม่ปล่อยมันมันมันเข้าเงื่อนไขใกล้เคียงกันอย่างนี้มากเลย
ใช่ อา
แต่ถ้าคุณสร้างความ
วันนี้แบงก์ก็ไม่ปล่อยคนก็ไม่กล้าใช้จ่ายคนไม่กล้าลงทุน
ใช่ครับ ถ้าวันนี้คนแบบเอาละมีเงินมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและกล้าใช้เงินมากขึ้น
อืม
กลายเป็นโมเมนตัมและรัฐมีนโยบายในการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยงบประมาณในเชิงโครงสร้างที่มัน
อืม
สร้างงานสร้างการจ้างงาน
ครับ
ใช่ไหมครับสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆที่
อืม
มันเป็นบวกต่อการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจในระยะกลางและในระยะยาวเนี่ยโมเมนตัมมันจะมา
ครับ ใช่
ปี สี่สิบสี่ จนถึงปี สี่สิบเก้า เนี่ยเราไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจได้ว่าโมเมนตัมมันเกิดและมันก็เติบโตในตัวเลขที่แม้จะไม่สูงก่อนวิกฤตนะ
อืม ครับ
แต่ถามว่าอยู่ในตัวเลขที่พอรับได้ไหมก็รับได้
ครับ
นะครับรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คาดหวังนะครับว่าสิ้นปีนี้มันมันมันจะก่อให้เกิดโมเมนตัมในการเปลี่ยนแปลงไม่งั้นเหนื่อยแน่สำหรับปีหน้า
ครับ คือเมื่อวานพอเห็นตัวเลขสภาพัฒน์ที่เขาแถลงตัวเลข จี ดี พี ออกมา มันโอเคหลายๆตัวเป็นบวกอย่างการบริโภคภายในประเทศโอเคอันนี้บวกแต่มันยังเป็นห่วงเรื่องของการลงทุนอย่างที่อาจารย์บอกว่าคนเองก็ไม่กล้าลงทุนผมมีเงินเนี่ยผมบอกว่าเอาเงินไปไปเก็บเอาเงินไปไปอยู่ในสักจุดดีกว่า
ครับ นี่แหละ ใช่ครับ แล้วลองดู และเอาดอกขอโทษนะครับไปเอาดอกเบี้ยก็ยังเอาอะแปลว่าความมั่นใจในทางเศรษฐกิจมันแทบไม่มีเลย
ครับ
เอฟ ดี ไอ เราโตขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าการลงทุนซ้ำในประเทศเป็นครั้งแรกที่คนไทยเองลงทุนเริ่มติดลบ
อืม
คือเริ่มไม่มีความกังวลที่ที่ไม่อยากลงทุน
อืมเพราะฉะนั้นต้อง
ใช่ไหมฮะ
อัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปให้คนมีกำลังใช้จ่าย
ใช่ครับ
พอคนมีกำลังใช้จ่ายซื้อของมากขึ้นภาคการผลิตภาคการลงทุนมันก็จะตามมา
มาใช่ครับ การจ้างงานตามมาใช่ไหมครับภาษีตามมาก็จะเกิดเขาเรียกว่า
การจ้างงานตามมาอืม ครับ
fiscal space
อืม
สำหรับรัฐบาลในอนาคตมากขึ้นด้วย
ซึ่งพอมันเกิดพวกนี้พวก จี ดี พี อะไรต่างๆโตขึ้นคนรายได้มากขึ้น
ก็จะขยับขึ้นมาใช่ครับ
ไอ้หนี้ที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันก็ไปเทียบสัดส่วนกับจีดีพีมันก็จะลดลง
โดยสัดส่วนมันก็จะลดลง ใช่ครับ แต่ว่าก็ดำเนินการในการช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินก็
อืม อืม
ก็ทำไปก็เป็นมาตรการที่สามารถที่จะผมว่าเดินหน้าต่อได้นะ apart from ต้นปีที่แล้วที่คุณเศรษฐาขยับเขยื้อนกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสที่จะให้กระทรวงการคลังเข้ามามีบทบาท
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่แค่เรื่องนอกระบบ
ครับในระบบ
แต่เข้ามาดูแลในเรื่องของในระบบให้ให้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นด้วยนี่ผมคิดว่าทำได้แหละ
พอพูดถึงเรื่องหนี้ก็นึกถึง อัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะอาจารย์วันนี้กนง.มติก็
โอ้
คงอัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คือคือผมอ่านแล้วผมก็แบบโอเคก็ไม่อยากว่า <laughs> ว่ามันนานแล้วแต่พอผมไปอ่านในรายละเอียดอะเหตุผลที่เขาให้ว่าทำไมเขาไม่ขึ้นเนี่ย
<laughs> ครับ ฮะ
ผมบอกทำไมผมอ่านเหตุผลแล้วรู้สึกว่าคุณต้องควรลดดอกเบี้ยวะ
<laughs>
<laughs> เพราะเขาก็จะบอกว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีปัญหา
ฮะ ครับ อืม
แต่มองว่าควรจะคงไว้เพราะอนาคตจะเป็นอย่างนี้
อืม
เฮ้ยคุณตัดสินใจเบสอยู่บนอนาคตไม่ได้นะ
อา
คุณก็ต้อง
ณปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยเดือดร้อนกันอยู่เออ
ใช่ไหมมันแย่แล้วเนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่สูง
ครับ
แต่ว่าผลกระทบของดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า มันทำให้ดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์เนี่ยขยับขึ้นไปสูงมาก
ครับ อืม
นะฮะหัวใจสำคัญของดอกเบี้ยที่สูงในบ้านเราเราต้องยอมรับว่ามันดูดเงินออกจากตลาดไปเยอะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้ลดหนี้นะครับมันไปเริ่มเพิ่มภาระให้คนหาเงินไม่ได้
ครับ อาใช่
แล้วเงินที่หาได้ก็ต้องนำไปใช้หนี้ทำให้การเก็บการใช้ของเขาเนี่ยมันลดลง
มันลดลงอืม
ทำให้ตลาดมันแคบลง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลองมองมุมนี้นิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะผมคิดว่าลงในเชิงจิตวิทยาสักสลึงหนึ่ง
ครับจุดสองห้าอืม
จุดสองห้า อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันจะส่งผลในทางจิตวิทยาที่เป็นบวกมากๆนะฮะธนาคารพาณิชย์เลสเซนะครับ
อืม ครับ
ตัดสินใจลดดอกเบี้ยลงมาตามสัดส่วนหรืออาจจะให้มากกว่าถ้าไปเจรจากันดีๆเนี่ย
ครับ อา
ผมคิดว่ามันก็จะเป็นการปล่อยเงินเข้าสู่ตลาดเหมือนเดิม
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าลดเนี่ยมันทำให้สนับสนุนให้คนเป็นหนี้นะอาจารย์
เข้าไปในบ่อน้ำ มันมันยังไงฮะโทษนะฮะตอนที่เขาเป็นหนี้กันก็เพราะว่าคุณดอกเบี้ยต่ำมากๆก็ฝีมือคุณไม่ใช่เหรอครับ
แล้วเขาบอกว่าเออ
Lend responsibly เนี่ยตอนนั้นคุณไม่ responsible เหรอ
อา
ใช่ไหม
ใช่
ประเด็นก็คือว่า ปัญหาก็คือฝ่ายการเงินนะตอนนั้นผมไม่ได้ว่าแบบผมก็แซวๆนะแต่ตอนนั้นน่ะเศรษฐกิจมันแย่
ครับ อา อา
แต่คุณก็ต้องไปบอกด้วยว่าส่วนหนึ่งที่มันทำให้หนี้มันเกิดเนี่ยเพราะฝ่ายการคลังในยุคนั้นบริหารให้เศรษฐกิจมันโตไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีหน้าที่ของคุณแล้วเนี่ยต้องข้ามมาดู
ครับ อา
ความต้องการของฝ่ายการคลัง
อืม
ที่เขาบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายที่จะแก้ปัญหาหนี้และอื่นๆเนี่ยอยู่ที่โกรทของเศรษฐกิจ
อืม
นี่คุณกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่มันทำให้เกิด degrowth หรือเปล่า
อ่าแทนที่จะโตมันไม่โตขึ้นมา
มันไม่โตไงเพราะว่าโอ้โหดอกเบี้ยมันมโหระทึกขนาดเนี้ย
อืม ครับ
นะฮะมันเหนื่อยนะครับคุณแจ็คผมเป็นคนผ่อนบ้านเนี่ย
<laughs> ผมก็ผ่อนให้
ตัวเลขมันเท่าเดิมใช่ไหม
<laughs> เออ
แต่พอคุณไปดูสัดส่วนของเงินต้นกับดอกเบี้ยเนี่ย
ดอกเบี้ย ดอกซะเยอะ
ก่ายหน้าผากนะ
อ่า
มันมันมันสลับกันเลยฮะ
อ่าแล้วมีคำแนะนำออกมาก็โปะเพิ่มสิคำถามคือจะเอาเงินที่ไหนมาโปะ
แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่นสิมันไม่มีรายได้ถูกไหมมันไม่มีรายได้
อ่า มันต้องไปแก้ที่อัตราดอกเบี้ยที่มันต้องลดลง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะไอการบอกว่าให้เข้าสู่หนี้ที่มัน responsibly ก็คือถ้าตอนนี้จะปล่อยอย่าปล่อยง่ายต้องตรวจสอบเยอะมันควรทำ
ครับ อันนั้นก็กระบวนหนึ่งอ่า
แต่ถามว่าไอ้คนที่มีหนี้อยู่เนี่ยคุณไอ้ดอกเบี้ยที่สูงมันยิ่งทำให้เขาลำบากมากขึ้นไหม
อืม อืม
ใช่ไหมมันยิ่ง squeeze ไอ้เงินที่เขาจะต้องลงทุนกับอนาคตอะไรต่างๆนี่ยังไง
อืม
ดูง่ายๆครับ ดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
การลงทุนเพื่ออนาคตคือ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอฟ ดี ไอ เวลามาดูบอกว่าคนไทยได้เงินไปร้อยหนึ่งมีเงินในกระเป๋า
จ่ายหนี้ซะเก้าสิบ
เก้าสิบ แค่ใช้จ่ายได้อีก สิบ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องคิด เพราะว่านี่แหละมันเป็นตัวที่ชี้ว่าประเทศไทยมีกำลังหรือไม่
อืม กำลังซื้ออืม
กำลังซื้อหรือไม่และประเทศอื่น ๆ ที่เราโตเนี่ยนะครับคุณไปดูกำลังซื้อเขาสิ
ครับ
กำลังซื้อเขาเยอะฮะ
อืม
มันก็เลยมี investors เข้าไปเยอะ และเราต้องเข้าใจ nature ของอุตสาหกรรมในรูปแบบใหม่ด้วย อุตสาหกรรมในรูปแบบใหม่ไม่ได้ต้องการแรงงานราคาถูกแล้วนะ
อืม ครับ ใช่
การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ยโรงงานมันต้องการคนบริโภคสินค้าเขา
อา
เพราะโดยดีไซน์โรงงานมันขนาดเล็กลง
อา
ใช้คนน้อยลง
ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาหมดแล้ว
ตอบโจทย์ใช่ครับตอบโจทย์ความต้องการของท้องถิ่นคือดีไซน์ให้มันเป็น
อืม
localize ได้มากขึ้น
อืม
เพราะถ้าคุณเขาอยากลงทุนเขาอยากขาย มันไม่ใช่ใช้แรงงานราคาถูกและส่งออกกลับบ้านแบบที่เคยเป็นอีกแล้วอันนั้นเก่ามากละ
ครับ อืม
เขาต้องการเปิดตลาดใหม่ๆ เพราะเทคโนโลยีมันเอื้อมหน่วย
อา
ให้เขา fragment ออกไป
อืม
เราต้องเอาโอกาสตรงนี้ในการที่จะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่
ครับ
grow โดย consumption
ครับ
ไม่ใช่ grow โดย production by cheap labor มันต้องเปลี่ยน
อืม
แนวคิดตรงนี้ทั้งหมดก็ต้องค่อยๆ ปรับฐานขึ้นไป ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายระยะยาว แต่แบงก์ชาติต้องช่วยให้มันเกิด
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันนี้
อ่ะนโยบายการเงินกับการคลังมันควรจะเดินคู่กัน
มันควรจะเดินคู่กัน
ไม่ใช่คลังก็เดินเดินเดินเงินก็ถอยเลย
นะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่โอเคนะฮะแต่ไงก็ขอชื่นชมหนึ่งหนึ่งในหกท่านนะครับที่ท่านหนึ่งเนี่ยที่
ประเทศมันก็ มันก็ไม่ขยับอะไรกันสักที ครับ ครับหกต่อหนึ่ง
โหวตว่าควรจะลดนะฮะน่าจะเป็นท่านเดิมแหละ
ครับ
นะครับ
อ่ะเครียดๆกันมาเยอะฮะอาจารย์
อ่ะบอกบอกชื่อได้ไหมจะขอบคุณแก
<laughs> เครียดๆกันมาเยอะฮะอาจารย์วันนี้เบาๆปิดท้ายกันหน่อยดีกว่าฮะวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
อ่า นะฮะ
นะฮะก็จริงๆก็เป็นบรรยากาศภายในครอบครัวผมว่าปีนี้น่าจะเป็นวันเกิดที่มีความหมายที่สุดสำหรับคุณแพทองธาร
ใช่ ใช่ครับ
เนาะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อายุน้อยที่สุดด้วย
ที่อายุน้อยที่สุดนะฮะแล้วก็เรื่องของความพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ครับมาครบถ้วนเลย
เนาะโอเคละปีก่อนๆเนี่ยมันอาจจะมีการเฉลิมฉลองในบรรยากาศของครอบครัวแต่ผมเชื่อว่าไม่เหมือนปีนี้อย่างแน่นอน
ครับผม อ่าปีนี้อยู่กันครบนะฮะเห็นบอกเลี้ยงกันที่พักก่อนนะ
นะฮะ
เอ่อที่ตึกชินสามขออภัยนะ
ใช่
เมื่อวานเลี้ยงกันไปก่อนละก็โอ้โหคนในพรรคมามากันเต็มเลย
อ่า ครับคือเมื่อวานไปที่ชินสามอ่า มีเป่าเค้กเค้กเป็นปริ้นหน้าเรียบร้อยอ่ะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวนะเมื่อเช้าก็ไปทำงานเออไปทำบุญนะที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครแล้วก็มี
อ่าอะไรเรียบร้อย ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ นะฮะโอ้โหแล้วก็
ครอบครัวนะฮะ
แล้วก็มีภาพใช่ไหมฮะ ของคุณอนุทินถือดอกไม้ไปให้เรียบร้อย
อ่า ครับ อืมนะฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศชื่นมื่นนะฮะ
ครับ
อ่านะฮะสำหรับเรื่องของคุณแพทองธารก็วันนี้วันเกิด Happy Birthday ผ่านรายการของ
ก็ Happy Birthday คุณคุณคุณนุ้งยิงด้วยครับผม
ของเราไปนะครับอ่ะวันนี้ก็นะครับถือว่าได้หลากหลายประเด็นนะไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะฮะที่โอ้โหตอนนี้
ครับ ครับ ต้องรอดู
ฝุ่นตลบเหลือเกินนะฮะ
จะจิ้มกันยังไงเอากลุ่มไหน
อ่ารวมถึงโพลคอรมอที่หลายคนจับตาแล้วก็ไปแตะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่จับตากันอยู่เอ๊ะหลังจากนี้จะขับเคลื่อนเดินหน้ากันอย่างไรให้ไร้รอยต่อนะครับเอาละฮะ
ครับ ครับผม